อุ้ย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 ทำดีๆทำดีๆต่อดีๆลูก อุ้ยรถไฟใหญ่นะเนี่ย ต่อดีๆต่อดีๆรถไฟ ทำไมหน้ามันต้องขนาดนั้นเลย
อะไร ต่อแค่นี้ก็ขำ ติ๊งตองปะเนี่ย
เอากวนพ่อไง
ติ๊งตองเปล่า
ไม่
เราอะ
ไม่ ตดตัดดังปึ้งเหรอตดดังปึ้งเลยเหรอลูก <laughs> ใครตดดังปึ้งอ่ะ ฮะ น้องนนตดดังปึ้งอ่ะ รถไฟปุ้นปุ้
โอ
นโอ
้เสร็จแล้วเนี่ยรถไฟ
้ยาวไหมลูก
ยาวมากเลยเนี่ย
โอ้ ยาวมากๆเลยรถไฟเนี่ย รถไฟจากนมของน้องเอง โอ้รถไฟ S26 เหรอ โอ้โหสุดยอดเลย อือหือ โอ้ โหเป็นยังไงลูกเป็นยังไง
ไปปูนไง
เอาดีๆทำดีๆ เสร็จแล้วเสร็จยังลูก เสร็จแล้ว เอาต่ออีกแล้วเหรอต่อใหม่อีกแล้วเหรอ ต่อรถไฟใหม่ รถไฟปุนปุน โอ้ทีนี้เป็นแบบแนวนอนแล้วเหรอ เออรถไฟทีนี้เป็นแบบแนวนอนได้แล้วเนี่ย โอ้ รถไฟปุนปุนเป็นแนวนอนเหรอ ว้าว
ไปแล้วมันเบี้ยวไปเบี้ยวไปเรื่อยเลย
รางรถไฟไงพ่อ
คำบ้านดู
เข้าบ้านอยู่
คำบ้าน
ใกล้ยังใกล้เสร็จยัง ใกล้เสร็จโอ้มีชั้นสองด้วยเหรอ
เสร็จ
รางรถไฟมีชั้นสองด้วยโอ้โห รางรถไฟเท่นะเนี่ย มีสองชั้นด้วย
ไม่เป็นคนเหรอ
ไม่เหมือนกันทำให้มันเหมือนกันลูก
ไม่มีคน
โอเค ทำให้มันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันไหมดูดีๆไม่เหมือนกันเลย
นี่
ให้เหมือนกันทางเดียวกันให้เหมือนกัน โอ้เก่งงั้นเนี่ย เอาหมดยังรถไฟหมดหรือยัง
มาแล้ว
หมดแล้วเย้ no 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 no
เอ๊ะ ไม่ได้ รถไฟพัง
no no รถไฟแตกแน่ๆเลย
อ้วนเดี๋ยวอ้วน